การปรับ ตำแหน่ง
อืม
ใหญ่ๆอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยควบโดยนายกรัฐมนตรี
อืม
อืม
ถูกไหมซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดมากไม่ค่อยมีประเทศไหนเขาทำกัน
ใช่ อืม
ค่ะ
เพราะว่านายกเนี่ยเป็น
อืม
เอ๊ะในอดีตเราเคยมีมาไหมคุณไหม
คน ไม่มีค่ะไม่มี
เพิ่งมามีอันนี้
ไม่มีไม่มี
เพิ่งเคยมีครั้งนี้ครั้ง
เลยอืม
อืม
แรกค่ะ
ก็อย่างที่เขาบอกถึงมองว่านายกเศรษฐาไม่ควรนั่งตำแหน่งรมวควบตำแหน่ง
อืม
รัฐมนตรีว่าส่วนการคลังนะครับ
คนที่เป็นนายกเนี่ยเขาจะเป็นแบบ คนมี vision คอยคิดโปรเจกต์นู่นนี่ให้
อืม
อืม
ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยต้องเป็นคนที่คอยดูกระเป๋าตังค์ว่ามี
นะฮะ
อืม
ตังค์ไม่มีตังค์กระทบกับสถานการณ์ทางการคลังหรือเปล่าก็เหมือนเป็นคนคอยกระตุกแขนเสื้อว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งทำสร้าง
ค่ะ อืม
balance กัน
ครับผม
ถ่วงดุลกันไปค่ะแต่พอมาอยู่ในคนคนเดียวกันแล้วมันไม่มีใครเตือนใคร
ค่ะ อา
อืม
อยากทำอะไรเขาก็ทำได้เลยเนาะหรือว่ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะไปตักเตือนได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
มันเลย
อาจจะเป็นข้อเสีย มีข้อดีบ้างไหม
ดิฉันคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อดีที่เป็นเหตุผลที่เขาเอามา ที่เขาทำแบบนี้นะคะก็คือ
อืม
อืม
ยังไม่สามารถที่จะหา คนที่เหมาะสมที่จะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้
อืม
เพราะจริงๆ เราต้องยอมรับว่านายกเศรษฐาเนี่ยท่านรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเพราะท่านเป็นนักเป็นนักธุรกิจมาก่อน ก็อาจจะแบบเขาคิดว่ามันเหมาะสมกับตรงนี้หรือเปล่า
อืม
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ซึ่งในความเป็นจริงเราก็เห็นแล้วว่าประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจเนี่ยมันคนละเรื่อง
มันไม่ใช่ มันคนละแบบ
อืม
กับการ
คนละเรื่อง
อืม
บริหาร
กันกับ
ทาง
อืม
บริหารประเทศนะครับ
ด้าน
ค่ะ